สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง Wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่ทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง Wealth ทั้ง ห้า ด้วยเวลาเพียง ห้า นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด เครื่องมือสำหรับการสร้างความมั่งคั่งทั้ง สี่ ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าด้วยหลักการง่ายๆ เราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยการซื้อทรัพย์สินครับ เพื่อการลงทุนอย่างชาญฉลาด แน่นอนฮะ ทรัพย์สินที่ว่านี้อาจจะมาได้หลากหลายรูปแบบ หรือบางคนก็อาจจะทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับในการซื้อทรัพย์สิน ซึ่งทรัพย์สินที่ผมพูดถึงนี้ก็จะถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะใช้สำหรับการสร้างความมั่งคั่ง วันนี้ผมจะมาแนะนำครับ สี่ ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างความมั่งคั่งสำหรับเราทุกๆคนครับ หนึ่ง ก็คือธุรกิจครับสำหรับใครนะครับที่มีความชอบนะครับในการทำธุรกิจนะครับ นั่นก็หมายความว่า character ของเขาเนี่ยก็คงต้องเป็นคนที่ชอบนะครับที่จะร่วมมือกับคนอื่นในการทำงานใช่ไหมครับ เพราะการทำงานการทำธุรกิจนั้นมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานภายในบริษัท และแน่นอนครับมันจะต้องมีการพูดคุยมี Public นะครับ Speaking นะครับมีการทำความเข้าใจกันในการสื่อสารกัน และแน่นอนก็ตามมาด้วยของเวลา นั่นก็คือคุณก็มักจะไม่ค่อยว่าง นั่นก็คือเรื่องของเอ่อธุรกิจครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องมือที่สองนะครับสำหรับการสร้างความมั่งคั่งนั่นก็คือเรื่องของการเอ่อซื้อนะครับทรัพย์สินที่ชื่อว่าที่ดินและก็บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง แน่นอนครับทักษะที่จะต้องมีนะครับในการทำนะครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือเรื่องของความสามารถนะครับในการเลือกหานะครับบ้านหรือที่อยู่อาศัยที่มีราคาที่เราสามารถที่จะเอาไปขายต่อได้ในราคาที่สูงขึ้น หรือเอาไปปล่อยเช่าให้มีผู้เช่ามาเช่าได้อย่างต่อเนื่อง แน่นอนครับมันก็จะต้องมีในเรื่องของการจัดการบริหารในการพาลูกค้านะครับไปดูหรือว่าฝากเอเจนต์นะครับในการที่จะให้คนอื่นมาดูมาอยู่ในบ้านเรา แล้วเราก็เก็บค่าเช่าไป เครื่องมือที่สามครับสำหรับการสร้างความมั่งคั่งสำหรับใครที่ไม่ไม่ชอบการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าไม่ถนัดเรื่องคน หรือไม่ชอบในการซื้อที่ดินและอสังหาเพื่อปล่อยเช่า ก็คืออาจจะซื้อครับแต่ซื้อเพื่ออยู่เอง แต่ไม่ได้คิดเรื่องการให้เช่า เพราะว่าก็ไม่กล้าครับที่จะให้คนอื่นมาเช่าในที่ของตัวเองกลัวว่าเขาจะทำบ้านโทรมหรือไม่มีเวลาในการดูแลที่ดิน ก็มีทางเลือกที่สามครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งที่ดีอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของตราสารทางการเงินครับ ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเรื่องหุ้นนะครับ ตราสารทางการเงินนั้นก็มีเรื่องฟิวเจอร์ครับ มีออปชั่นนะครับ มีเรื่องพันธบัตรรัฐบาลนะครับ มีเรื่องหุ้นกู้ทั้งเอกชน แล้วก็ทั้งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และก็อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นฉลากออมสิน ไม่ว่าจะเป็นกองทุนดัชนีนะครับ เซ็ต ห้าสิบ อย่างเช่น ที เด็กซ์ หรือการซื้อในหุ้นเวียดนามนะครับ ปัจจุบันสามารถซื้อในประเทศไทยได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเวียดนามหรือหุ้น NASDAQ ผ่าน Streaming Pro นะฮะ ราคาธรรมเนียมก็ต่ำมากด้วยด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นตราสารทางการเงินซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะมากจริงๆครับแน่นอนครับในช่วงแรกมันอาจจะดูยากครับสำหรับการหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตราสารทางการเงินเพราะอาจจะถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครหลายคนแต่นั่นแหละครับวิกฤตที่เราเกิดขึ้นตรงนี้นะครับมองให้ดีครับมันคือโอกาสครับ เพราะมันคือโอกาสในการที่จะทำให้เรานั้น สร้าง portfolio ในการลงทุนให้เติบโตในระยะยาวได้อย่างดีครับเพราะเมื่อคุณมีความรู้ทางด้านนี้แล้วเนี่ยคุณจะสามารถที่จะทำงานหรือเลือกนะครับสินทรัพย์ได้ง่ายขึ้นและไม่จำเป็นที่จะต้องไปขับรถนะครับไปทำงานหรือว่าไปทำธุรกิจใดๆครับมันมันไม่ต้องมีหน้าร้านถูกไหมครับงั้นความนะครับคล่องตัวโดยเฉพาะเรื่องการสเกลหรือการที่จะเพิ่มทวีนะครับมี leverage ในการลงทุนเนี่ยมันจะมีสูงกว่าในธุรกิจอื่นๆครับ ไปดูตัวเลือกสุดท้ายครับสำหรับเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งซึ่งมีตั้งแต่โบราณกาลนะครับได้แก่สินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำและก็น้ำมันครับ ผมไม่ได้จำกัดเฉพาะการซื้อทองคำเพียงอย่างเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องทองคำแล้วถ้ามองในแง่ของการที่จะทำให้มันเป็นนะครับสินทรัพย์ที่สามารถสร้าง cash flow ได้ในนั้นก็คือการซื้อหุ้นเหมืองทองนั่นเองครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้วครับยังไงคนเราก็ต้องใช้ทองนะครับในอดีตมันเป็นอย่างนั้นในอนาคตก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะซื้อทองเก็บเองนะครับเป็นลูกค้าเขาเราก็มาเป็นนะครับเจ้าของบริษัทในการผลิตทองเลยดีกว่าไหมฮะ หรือแม้กระทั่งเราไปซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันใช่ไหมครับถ้าเราเชื่อว่าธุรกิจบนโลกใบนี้นะครับต้องถูกขับเคลื่อนด้วยสินค้าโภคภัณฑ์ชนิดนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของ การเป็นเจ้าของเหมืองน้ำมันผ่านการถือหุ้นนั่นเองครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับโดนัลด์ทรัมป์หรือแม้กระทั่งโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเขามั่งคั่งขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการซื้อทรัพย์สินครับ พวกเขาเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยคำถามที่ว่าวันนี้มีทรัพย์สินไหนที่น่าซื้อบ้าง พวกเขาไม่เคยรอโชคครับ หรือรอเคล็ดลับการลงทุนสิ่งที่พวกเขาทำก็คือมองหาทรัพย์สินที่น่าลงทุนแล้วก็หาโอกาสใช้ความรู้ทางการเงินที่มีเพื่อตัดสินใจว่า จะซื้อหรือจะปล่อยผ่านมันไปครับ งั้นถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีความรู้ทางการเงินขึ้นมาแล้วก็เกิดอยากจะซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผมเอ่ยถึง ผมมั่นใจครับว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยก็คงไม่เลิกดื่ม นะครับกาแฟลาเต้คาปูคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่นะครับเพื่อเก็บสะสมเงิน ไว้สำหรับซื้อมัน นะครับเราก็คงไม่สามารถเราก็คงไม่ใช้บัตรเครดิตรูดในการซื้อมันอย่างแน่นอนไองานพิเศษไม่ว่าจะเป็นขายตรงหรืองานสองงานสามก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบของคนเหล่านี้ครับที่จะเลือก แล้วคุณล่ะครับมีวิธีการอย่างไรในการจัดการกับเป้าหมายชีวิตของคุณถ้าเป้าหมายของชีวิตของคุณนั้นก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สักหนึ่งคัน หนึ่ง จะเริ่มต้นทำธุรกิจไหมครับ โดยการที่ธุรกิจนั้นสามารถสร้างรายได้ให้คุณเดือนละสัก สามหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งคุณจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความรู้เรื่องธุรกิจครับ สอง เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สักที่ไหมฮะที่สามารถให้ค่าเช่าเดือนละ สามหมื่น บาทต่อเดือน คุณจะทำได้ครับถ้าคุณมีความรู้ เรื่องวิธีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ หรือ สาม ครับ ลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็หา cash flow จากตลาด ที่สามารถสร้างเงินให้เราเดือนละ สามหมื่น บาทต่อเดือน คุณจะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความรู้เรื่องการลงทุนครับ ถ้าถึงตรงนี้คงคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคุณสามารถที่จะสร้างรายได้พิเศษเนี่ยขึ้นมาได้อย่างมากมาย ถ้าหากคุณมีความรู้ทางการเงินโดยไม่ต้องไปตัดเรื่องรายจ่ายเลยใช่ไหมฮะ ยิ่งได้รู้ว่ามันมีทรัพย์สินตั้งหลายอย่างหลายประเภท คุณก็ยิ่งเลือกได้ว่าแบบไหนล่ะครับที่เหมาะกับคุณนะบางคนเหมาะธุรกิจ บางคนเหมาะอสังหา บางคนเหมาะไปลงทุนซื้อหุ้นเหมืองทอง เหมืองน้ำมัน หรือบางคนอาจจะเหมาะสมในการสร้าง cash flow นะครับจากตลาดหุ้น เราก็สามารถนะครับที่จะตั้งเป้าหมายทางการเงินนะครับเป็นการครอบครองทรัพย์สินเหล่านั้นแหละครับเพื่อสร้างรายได้มาตอบโจทย์เป้าหมายของชีวิตของเรา แล้วก็ใช้เป้าหมายทางการเรียนรู้ครับเพื่อสร้างความสำเร็จในเป้าหมายทางการเงิน และเมื่อเรามีเงินนั้นแล้วหรือสำเร็จทางการเงินแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเงินนั่นแหละครับนำไปสู่เป้าหมายของชีวิตตามลำดับ ซึ่งก็หมายถึงการที่เรามีนะครับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับนั่นเอง วิธีการนี้ครับเป็นสูตรสำเร็จของคนมั่งคั่งมากมายบนโลกใบนี้ครับ และผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะใช้กับคุณได้เช่นกันครับ วันนี้ขอจบไปด้วย When money realizes that it is in good hands, it wants to stay and multiply in those hands. ก็คือเงินเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนแหละครับ มันมีชีวิตจิตใจครับ ถ้าเงินเนี่ยมันสามารถที่จะตระหนักรู้ได้ว่าอยู่ในสินทรัพย์ที่มันดีแล้ว แล้วก็มันก็อยากจะอยู่ในสินทรัพย์นั้นต่อไปครับ แล้วมันก็จะสร้างเงิน สร้างผลตอบแทน สร้างกระแสเงินสดให้กับมือเหล่านั้นที่ทำให้มันนั้นอยู่อย่างมีความสุขนั่นเองครับ นั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าเราเองควรจะต้องเลี้ยงดูเงินของเราให้ดีเยี่ยงกับเราดูเลี้ยงดูลูกๆของเราเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม Subscribe Like Share นะครับ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลท์ สวัสดีครับ